สวยมาก วิวสวย เดี๋ยวขาลงเราจะไปเก็บดอกนี้
ค่ะ Boonsom family ค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวน้ำตกแล้วนะคะ กรุณาขับช้าๆ
ดูวัดสวยไหมข้างบน
นู่นมีพระอยู่ข้างบนนู่น อาทิตย์ที่แล้วเราก็มาอาทิตย์นี้เราก็มาอีก อาทิตย์ที่แล้วฝนตกโอ้ สวยมาก
ออกกำลังกาย ยิ่งใหญ่ ทางขึ้นวัด แมงลงเขา เนี่ยเขาทำที่จอดรถเพิ่มแล้ว
อืม
สามสิบบาทเห็นคนมาเยอะเลย
อืม
ไม่มีที่จอดรถ
ที่จอดรถเลยใช่ไหม
เออถมที่เลยอะ
โอ้
อะไรอ่ะ บอกเลยนะนครนายก
ทางขึ้นวัด ว้าว
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
เออ
อุ้ยสั่นเลย เออทางขึ้นวันมาวันนี้ แดดออกนะคะทุกคน
นี่ดอกกระเจียวใหญ่
แข่งนะ กระเจียวบิ๊กบึ้ม
กินได้วะกระเจียวใหญ่มาก
อืม จุดชมวิวด้วย
ล่างมันเป็นน้ำวะ
อ๋อเขาเล่นกันเหรอ
เออเหมือนคลอง
อ๋อ เขาเดินกันเหรอ เขาเดินกันนะ มาเซลฟี่กันด้วย วัดศรีกะอางนะคะทุกคน
ขึ้นไหนขึ้นทางเดิมไหม มา
เออ
ทางไหน ขึ้นบนบ่
ได้หมดนะ
ชิบหายไปแล้ว
เอาเอาเอา เขาเดินกันอะเราขี่รถขึ้นนะคะ
เราก็
เดินไปชมวิวข้างบน
ครับ
เช่าพากันเดินชม ธรรมชาติ
ไปเรื่อยๆ ดูข้างล่างสวยมาก เราจะไป ผานางลำ
ดำดำ
ดำเออจอดรถไปนี่พี่น้อง โบสถเข้าไปแล้วเที่ยวก่อนเดือ เราต้องเดินเท้าครับ นี่พระศิวลี
ว่ามันรถ
ไม่เห็นมีใครเอารถมาเลยล่ะ รถใหญ่ไปได้ไหมเนี่ยดูดิ บ่ถามเขา เสียงน้ำตกอ่ะ โอ้โห มีพึ่งแต่เนี่ย <laughs> เรามา ชมวิวจุดชมวิว อ่ะ สูงมาก เราจะไปตรงนู้น มีเสียงน้ำตกอยู่ตาราง คนป่าเยอะมาก ต้นอันนี้ที่แมงคามอยู่เยอะนั่นแหละ อ๋อต้นนี่เมื่อวันที่มีแมงคามอยู่นี่ ใช่ปะ ใช่นี่ มีไหม เนี่ยต้นฟักอะไรฟักผ้า จะมีแมลงเขาๆอ่ะ ไม่มีว่ะ ถามว่าไกลไหม นู่นน่ะ จะไปตรงยอดนู่นน่ะพี่น้อง ทำไมมันระยะทางมันไกลจัง รถขึ้นไปได้จะได้ห้อยเขาขึ้นไป เราจะเดินไป ไปวิ่ง วิ่งเหมือนเขาเนี่ย
เรื่อยเป็นยังกูมูอืม
ดูกล้วยป่า
มันบอกน้องคนนี้
เตรียมพร้อมแน่นปะ
ร้องเลยอุ้ยอีปุกไง
ไหน
นั่นเด้
กล้วยป่ากล้วยป่า
ตูด
ป่าต้นบุกใหญ่เยอะมาก ต้นซ้ำ
ไงแบบบิ๊กบึ้มเลยอ่ะ
ต้นเท่าหน้าแข้งเนี่ยพี่น้อง
อืม
ไปปลูกบ้านห้องมันจะเกิดวะ เอายังไงไปขุดเอาหัวมันเหรอแต่เขาไม่ให้หรอก ต้นใหญ่มากพี่น้อง ซ้ำแข้งเห็นไหม แกงกินมัดอิ่มมัดบ้านนี่ กล้วยป่าเยอะ หาหน่อไม้ไป เนี่ยหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ทั้งนั้นเนี่ย เอาคนลงไปหาอยู่ ที่มีเจ้าของไหม หน่อไม้ป่ามาเนี่ย
เปลี่ยนไปลายดี
เออคือเปลี่ยนดีแต่ เหมือนมีคนมานี่
นี่จะเขาเจ้าไปเดินออกกำลังกายกัน
เขาวิ่งออกกำลังกายเราเดินเนอะ โอ้แปลนทักหน่อยหาหน่อไม้ ไปอ๋อ หน่อไม้ดูดิพี่น้อง หน่อไม้เขาปลูกตัวนี้ ปลูกกันดิน
ปลูกขาย
กันดินนะนี่ด้วย
เออ
เพราะมันโล่งมาก โอ้ ตาย
<laughs> อือปลูก
พ่อใหญ่เป๋ พ่อใหญ่เป๋ตายแล้ว โอ้ มันคือสั้นเลยพี่น้อง โอ้ยเมื่อยเด้
รองเท้าก็
ย่างขึ้นเขา สั้นกีดี
ดมยากัน
แต่ว่า หามากินหน่อย เปิดฝาดิ เปิดเปิด โอ้ยหน่อไม้ เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง กอไผ่ดูแหนงมัน สังหลังซิงเหลียงอยู่ นี่ไง เดี๋ยวถ่ายองุ่นปลากัน ได้ต้นองุ่นปลาไหมเนี่ย ไม่ใช่ หน่อไม้เยอะมาก
อืมเพื่อพี่พู
โอ้ย หอดไหมเนาะ ปวดเยี่ยวกับปวด เดี๋ยวจะเยี่ยวป่าไผ่แล้ว
โอ้ยวายขอคุณแม่ค่ะ
หูทางขึ้นพี่น้อง เราจะไป จุดชมวิวผานางลำ
นางดำ
นางดำบ่
วายขอคุณแม่
หน่อไม้หน่อไม้เพียบเลย
สุดค้นขึ้นมาแล้ว
เร็วถือถ่านให้ไปเงี้ยว
ค้นขึ้นมา
เออสิ ตาย วันนี้เงี้ยวเลยพี่น้องคนมาแล้ว เขาเสียนหำ
โอ้ยเกิดมันเท้ามันเจ็บตีนทีเลยนี่ มันไม่เหมาะกับการใส่รองเท้าเพราะ
หน่อไม้
รองเท้าแตะมานะ
หน่อไม้เยอะมากเขาวิ่งออกกำลังกายกันนะ เรา ประตูขึ้นลงผานางดำ ปิดเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น มีประตูด้วยเหรอ ว่ารถมากเพราะไรหรอกทบอนโฟวิวอ่ะ
อุ้ยน้ำป้าไหลหลากเลย
ห้อยน้ำปลาไหลน่ะนี่ไหลลงมา โอ้ยเหนื่อย เขาไม่แต่ใส่รองเท้าผ้าใบเราอีแตะ
ไม่เขาเจ้ามาออกกำลังกาย
เขาขึ้นได้เขาก็ขึ้นได้เลย สั้นกีดี เกือบแห้งไม่ดอกยางเหมือนขึ้น เขาวัดกันลื่น เป็นอุโมงค์สวยปะ โอ้ยคือสั้นเดี๋ยวพี่น้อง เมื่อย สั้นขึ้นเรื่อยๆเลยพี่น้อง ลุกขึ้นไม่ได้หรอก
มันขึ้นเขาไง
ใช่ไง
ป้าตอนพูดตอนลงสิบ่ลืมมือตะเลือดตะเลือด
ค่อยๆขั้นลง หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้เยอะมาก โอ้ยมันกำลังแตก เก็บได้บ่นี่ ของใครอ่ะ นี่ห้อยเขาเก็บอยู่เนี่ย
บ่พอเศร้าหรอบ่
ไม่ได้บอกว่าเป็นเขตอุทยานนะ
บ่พอเศร้ายังหรอ
บัว มาป่านนี้อาจจะสิกี่ไร่หลาย โอ้ยมันสั้นเนี่ย สั้นขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง เบิ่งห้างของมา ไหนอย่าดมอย่าดม อย่าดมต้องเข้าแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอา นี่มันจะถึงแล้ว
ออกกำลังกายแบบโคตรๆเลยนะ
หายก็ยางขึ้นคอนโดพี่น้อง เพราะเป็นกันเหรอวะ
ไปไปย่ำเลยสิฮอด
วิ่ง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 เกียร์หนึ่ง โอ้ เมื่อยเมื่อย วิวสวยอยู่ โอ้ยหน่อไม้เพียบเลย หน่อไม้เขาปลูกที่มันเกิดเองเนี่ย เยอะมากเลย น่าจะเกิดเองนะ นี่เราก็เก็บได้นี่ เอาลงไปสักหน่อสองหน่อ
ไม่เอา
เฮ้ย หักมุมแล้วพี่น้อง
ต้น ยุบยับ
หญ้าอะไร
ยุบยับ
หญ้าหมักยุบ ไม่รับ ห้ามกลับรถ ทางโค้งอันตราย มันจะขวางทางโค้ง ทางน้ำเลยพี่น้อง อีกร้อยเมตรถึงผานางโอ้ยร้อยเมตร มีความหวังแล้วไปให้สุดอย่าหยุดกลางทาง เอาเขามีกำลังให้กำลังใจมาแล้วครับ อีกร้อยเมตร ไปให้สุดอย่าหยุดกลางทางมันวะ
ร้อยเมตรมาไกลเลย
เฮ็ดหยังเครื่องกลางๆละวานบ่ดี โอ้ยห้อยรถฟรี หาดโฟวิว ทาง โอ้ย
เจ้ามีแต่ชุดออกกำลังกาย
ของอีเปียะ
รองเท้าแตะ ที่เก่งเหรอวะ
น้องใหม่หลายอ่ะ อยากเอาน้องใหม่ไป สุบเด้ เอาจากนอซะบ้าง มันไม่ใช่เขตอุทยานใช่ไหมหรือว่าไง มันอยู่ ยังไม่ถึงอุทยานเขาใหญ่เลย
เห็นถึงพระเจ้า
วันถือเบ็ดนกเท่าเลย เขาแต่งตัวกินเขากันมีแต่รองเท้า ดีๆรองเท้าแตะมีไม้เท้าเฮาเลย เกือบอีแตะ เบิ่งสภาพ เนี่ยเขาหาหน่อไม้อยู่เพียบเลยโอ้ยแหนงเต็มเลย หน่อไม้อ่ะ เนี่ย ข้างทางเลย หุ่นห้อยเขาหักอยู่ นี่หอยเขาเอาอยู่ ใช่ไหม
ตอนนี้พี่เก่ง มันคือเก่งในการย่างค่ะ
โอ้ยหน่อไม้เยอะ ไป เบิ่งข้าเจ้าเนี่ยครับที่จะเกิดผ้าใบ รองเท้าผ้าใบมี ไม้เท้าเราอีแตะ คนที่ขึ้นมามีแต่รองเท้าผ้าใบทั้งนั้นเลยครับ มีเราสองคนเท่านั้นที่อีแตะ เกิบขีบของเขาเต็มยศเลยผ้าใบทุกคนแล้วก็ จะมีไม้ไม้เท้าใช่ปะเรียกไม้เท้าปะ
ไม่ใช่
ไม้กันลื่นน่ะ
ไม้ยะขำ
ไม้พยุงตัว เขาก็เป็นไม้เท่าเลย โอ้ยน้องใหม่ไหม อะไร ไก่แต่ลอยเม็ดนะ ฮะ อะไร
เราจะถ่ายติ๊กต็อก
ถ่ายก็ถ่ายไปเลย
นี่ มันจะเดิน พ่อขึ้นไปอีก
กดมันก็ไม่อุ้ยอ้อดอกดิน อ้อดอกดิน เก็บได้ไหม เยอะดิ เอากลับกล้องมายังอ่ะ พอสิเก็บอยู่ เก็บ
ไม่
เขาย่างขึ้นกันเต็มยศเรา อะไร อีแตะ เขามีแต่รองเท้าผ้าใบครับมีไม้กันลื่นพยงตัว พ่อไปถ่ายดอกดิน
ไหน
นี่เต็ม เราจะมาดู พามาดูอันนี้พี่น้อง ดอกดินพี่น้อง ดอกดินเนี่ยนี่ เป็นป่าเลยครับ ไม่รู้เขาให้เก็บไหมเนี่ย เนี่ยเพิ่งเคยเห็นดอกจริงๆดูคลิปเยอะนู่นเป็นป่าเต็มเลย เนี่ยดอกดินที่ แช่ข้าวแล้วเป็นสีม่วงครับ เนี่ยสวยๆเลย เดี๋ยวจะเก็บกลับอยู่ หวังว่าคงคงให้เก็บอยู่มั้ง เยอะอยู่นะ นี่เป็นป่าเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยดูเถาอะไรไหม คุณคุณว่าพี่น้องเคี้ยยัง นี่ไง องุ่นป่า องุ่นป่ามันจะพวงใหญ่ๆ ดูลำมัน กำแทบไม่มิด ดอกดินเยอะมากนู่น เต็มเลยไหม มาขึ้นมาถึง จุดชมวิวพี่น้อง สวยมาก แต่ข้างล่างเป็นหน้าผาเข้าใกล้ไม่ได้เสียว ต้องเท่าอีแตะพี่น้องเอ้ยยันนื่น ข้างล่างสูงมาก เสียงน้ำตก มีน้ำตกอยู่ข้างล่างไม่รู้ไปทางไหน ตรงนี้จะเป็นวัดเป็นโบสถ์ที่เรามาครั้งก่อน สวยมากครับ วิวสวย เดี๋ยวขาลงเราจะไปเก็บดอกดิน ไหนไหนยาดมยาดม ยาดมอยู่ไหน
แบบนี้
ใส่หมื่นเด้อ เป็นมากกับเป็นจุดจุดชมวิว หน่อไม้พี่น้อง แดงจึงคืงเลย เราจะเก็บดอกดินสักหน่อย เฮ้ยเก็บหน่อยนิดเดียว อะไรอ่ะ ดอกดินพี่น้อง สวยๆเลย เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาไป สักหน่อย ดอกดินดอกดิน เสียวประมาณกำหนึ่ง เยอะ เราได้มาแล้ว เราจะไปทำแช่ข้าว เหนียวดอกดิน ยางลงพี่น้อง สั้นคีดี เดี๋ยวดูผลงานดอกดินเรา ขนาดโฟร์วิวยังขึ้นยากเลยพี่น้อง
โอ้ยมันเผาแล้ว
เท่าอะไร ตุ่มๆเยอะแยะเลย
กินคนเดียวเลย
เออกินคนเดียว ไม่เคยเห็นให้เขาตัวได้ยัง ทางลงพี่น้อง เอาเอาเขี้ยใหม่เนี่ย
บัว
โอ้ยมัดข้าวเดียว
ขาดบ้าไป
ทางลง ชันมาก ต้องระวังครับเดี๋ยวลื่น เพราะ คนอื่นเขาใส่รองเท้าผ้าใบหมด มีเฮ้าอีเปิมอยู่นี่สองคนอีแตะ
ไม่เบาไปดู
อีแตะอีแตะ ต้องระวังลื่นนะครับ เสียวอ่ะ ทำไมมันสั่นจังอ่ะ โอ้ยสั่นมากพี่น้อง เดี๋ยวพักก่อน
ขอเพิ่นละไปล่ะ
ขอในเด้อครับ
ติดคักเนาะมึง ลูกมึงติด
นี่ไงพี่น้องดอกดิน เยอะมากเลยข้างๆทางเห็นไหม เพียบเลยพี่น้อง มีแต่ดอกดิน เต็มเลยเต็มเขาเลยเนี่ย ขอเก็บไปลอง ว่ามันจะม่วงจริงไหมหน่อยนึงเนี่ยมันเท่ามันเท่าครับ เท่าหมดละ ขอเนเตอร์ครับไปทดลอง เขาบอกว่าเขาไม่หวง มันไม่ใช่อุทยานแห่งชาติหรืออะไร เป็นที่ของที่ของทหาร โอ้ย สำหรับคลิป มาเที่ยวผา อะไรนะ
นางดำ
ผานางดำ ประมาณนี้ครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ เราจะไปที่ อะไรน้ำตก
เจ็ดคด
เจ็ดคดต่อครับ